คือท่าที่เฮานั่งแล้วก็นอนประจำนี่ท่าได้แน่ท่านี้กับนอนง่ายบ่
ง่ายก็ง่ายบ่ได้นอนทางหนัง
ห้องน้ำบ่ได้ใช่
นอนทางนั่ง
ห้องนั่ง
แม่นเสือเพิ่นสั่งมาแต่เวียงน่ะส่งแก๊สหนึ่งน่ะเสือแก๊สหนึ่งบ่มีตะลม
ถึง
โอ้
มันตัวเดียวนี่แหละ
อันลุงสำนึกสั่งมา
ตัวเดียวนี้ที่ใส่ได้
เออ
เฮ็ดคือกัน
คันน่ะนะเฮาอยากได้นี่เฮาอยากได้หยังนี่เฮาอยากได้เสื้อผ้าแม่นบ่กับพัดลม
หลายคนอยู่ได้อันนี้
นี่ว่า
ไอน้ำแม่นบ่
ฮะ
เอาบ่พัดลมไอน้ำ
เอาเลย
พัดลมไอน้ำกับเสื้อผ้าแม่นบ่
อ่ะ
แม่นว่าซั่น
โอ้
แม่น
อยากได้พอได้สวยยามร้อน
สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์สิพาพี่น้องมาเยี่ยม คนคนหนึ่งที่ว่าเพิ่นมีน้ำหนัก เอิ้นว่าเป็นโรคอ้วนก็ว่าได้พี่น้อง ซึ่งอยู่ที่บ้านดงบูนเมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งก็มีหลายคนแนะนำให้ทิพย์มาล่าสุดนี่ก็แม่นมีเอื้อยลินคนที่ว่ามักไปเฮ็ดบุญนำกันนะพี่น้อง เพิ่นอยากให้ทิพย์นำมาถ่ายหรือว่ามาเยี่ยมเลาแหน่ แล้วก็อยากให้ ช่วยหาเสื้อผ้าที่ว่าเป็นเสื้อผ้า oversize นะมาให้เลาแหน่เพราะว่ายามร้อนเลาสิบ่มีเสื้อผ้าใส่ ทิพย์ก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง เลาพร้อมๆกันพี่น้องนี่เป็นเรือนของเราเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงพี่น้อง ถามทางมา สบายดี <laughs> สบายดีพ่อ โดยคนก็สิตกใจเนาะจับกล่องมา สบายดีท่า
อืม
<laughs> เฮาสินั่งข้างนี้เนาะ เอาหมากใหม่มาให้
อืมใช่
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
อืมไปแล้ว
<laughs> บ่เคยมา ขอติดไมค์แหน่
โอ้
ตอนอันนี้ก็สิไคแน่เนาะอากาศบ่ร้อน
เห็นแต่คุย
เด้
ทำเพิ่นมาเนาะ
แนะนำตัวแหน่ชื่อหยังเกาะ
อ๋อศีรษะ
ชื่อทะ
อ่ะแม่น
ชื่อทะเด้อพี่น้อง อายุจักปีแล้ว
โอ้ หมดแล้ว
บ่ฮู้
อ่า
ปีแล้วบอกมาแน่
อายุจักปีแล้วพ่อ
18 19 ปี
18 19ปี
แต่ว่าอันเปิดไฟได้บ่พอมันจากมืดๆ
โอ้ ได้แม่ป่าเนาะ
อืมแม่นพระพุทธรูป
อ๋อ
อืม
ด้วยป้านางนำแหน่ได้บ่ฮะ
ว่านั่ง
โอ้ย ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น เอ้าตื่นเต้นหยังบัดนี้
ตื่นเต้นตกใจเพิ่นสิไปสหรัฐ
เออ ตกใจแล้ว
<laughs>
ขยัน
ลาลุงเวิร์นบ่เลยลูกลาว
โอ้
บ่
บ่ ลูกเขาเป็น YouTube แล้วอันมีหลายคนอยากให้มาหาเลาแหน่หั้นนะ
เออ
อยากให้หาเสื้อผ้ามาให้เลาได้ยินว่าจั่งซั้น
เออเออเออ
โดย
<coughs> เขาอั่นลูกสำนึกได้มาหามาแต่เวียง
ยามนี้ก็สิพออยู่แหน่เนาะมันบ่ร้อนปานใด
แม่นน้ำหอนกับพ่อยน้ำพ่อยได้
อืม เป็นมาโดนแล้วบ่
เลย
มันได้2 ปี3 ปีแล้วบ่แต่ย่างบ่
ท้องพี่เหรอ
2 ปี
ได้นะ
โอ้
เออ
บ่ได้อ้วนมาแต่เกิด
บ่
บ่แล้วหาก็อ้วนวังนี้แหละวัง
ให้น้อยนึง
10 ปลายปีนี่แหละ
เออฮักอ่อนน่ะ10 ปลายปีแต่ว่าแต่ก่อนไปได้มาได้บ่แต่ก่อน
ให้น้อยนึง
แม่น
แต่ก่อนไปได้มาได้เนาะแล้วก็หาก็เริ่มมาย่างบ่ได้หว่าง2 ปีคือหลังนี่
2 ปี 2 ปี
ช่วงท้องนะ
ลงท้อง
ลงท้อง
มันไข้แล้วมันลงท้องแล้วมันคนอ้วนมันละสิเมื่อยเนาะ
เออ ยกได้เลย
รถบ่ได้ย่างบ่ได้ไปทางใดเลย
ช่วงท้อง
โอ้แสดงว่า2 ปีมานี่อยู่แต่ในเรือนเลย
แม่น
แม่น
อายุ18 ปีฮะก็เป็นโรคอ้วนนี่ได้2-3 ปี
ประมาณ15 16
น้องอ้วนเออ
เอาประมาณ10 ปลายปีแล้วจึงเป็น เลยจังมาอ้วนเลยเนาะ
แม่น
แม่นแหละ
ย่างนี่บ่ได้จักดีเลยบ่
บ่
บ่
เวลานอนนี่ลุกเองได้บ่
บ่ได้ขยับบ่ได้
บ่ได้
อันสิเข้าห้องน้ำห้องในเด้ซั้นเฮ็ดจั่งใด
ฮะ
พอนี่แหละเมียนในเรือนนี่แหละ
โอ
โอ
เออ้
้
ปีนเด้อ
ปีนไปแล้วก็
โอ
ปีนไป
เอ้
ปีน
อย่างบ่ได้ตีนบ่ได้
ปีนกับแม่เด้อ
แมบ
มันเจ็บเนาะ
แม่ไป
โอ้แม่
โอ้มันเจ็บบ่
มันเจ็บเจ็บหัวเข่านำอันนี้
เจ็บเลย มันเขา
มัน
มันกัด
โอ้มันบ่ได้แบบว่าบ่ได้อ้วนธรรมดาแต่ว่ายังมีอาการเจ็บปวดนำ
มัน แม่น ปวดหั้นแหละหัวเข่านำขอนำอันนี้
โอ้
กินยาประจำ
เอ้า เคย
ยังจำเลย
กินยาประจำ
ไปปรึกษา
เออ
แม่น
หมอบ่
แล้วที่เห็น
จักสิไปหาหมอสิเอาไปก็บ่ได้มีแต่ซื้อยามากิน
เออ
โอ้บ่เคยไปหาหมอเลย
บ่
บ่เคยแล้ว
ไปบ่ได้บ่ได้ไปทางใด
แล้วซื้อยามากินนี่ซื้อได้ผู้ใดวางให้
ได้แต่ปวด
ยาที่เจ็บเส้นเจ็บหยังนี่แหละ
เห็นเอ็นแล้ว
ยาธรรมดา
อ๋อ
ธรรมดา โอ้นาน
ไปซื้อน้ำหานคราวนี้พอได้กินพอทุเลา
เป็นเห็น
ตื่นเต้น เอ
<laughs>
อ
โอ้ไม่บ่
บ่จากที่แบบว่าแต่ก่อนเราเคยย่างได้แล้ว มามื้อนี้แล้วเราย่างบ่ได้นี่มันใช้ชีวิตต่างกันหลายบ่
ชีวิต ผิด พ่อแม่นละ
แม่นแหละ
แม่นเดี๋ยว
อยากนำ
อ๋อแม่น
เช็กไมค์เบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง
มันต่างกันแรงเนาะ
โอ้ แม่นแล้ว
ต่างหั้นแหละ
ดัง
ต่าง
คือจะไปเล่นนำหมู่อยู่บ่นี่หรือว่าหมู่มาเล่นอยู่เรือน
ตุ้ยหลาย โอ้
หมู่มาเล่นนำ
น้ำไผอยู่
อยากไป
ไปบ่ได้
น้ำไผอยู่
หมู่มาเล่นนำบ่
หมู่มาเล่นนำ
ไม่ได้นำ
โอ้คิดฮอดผู้ใดแล้วก็บอกให้เขามาบ่
อือ
โทรโลดแล้ว
โอ้ยแล้ว
เออ ตอนนี้น้ำหนักเรานี่เท่าใดนี่
ฮัลโหล
กายแล้วหลอยเนาะ
โอ้สั่งบ่ได้เลยเนาะ
สั่งบ่ได้แล้วคนบ่ได้ติดน้ำหนักก็เฮิง
หมดแล้ว
แต่คิดว่าน่าจะบ่ฮอด200ดอกเนาะ
ย้านพุ่นแหล้วย้าน200 พุ่นแหล้ว
ฮอดบ่
200ไปแล้ว
จังว่าแล้วกะว่า
บัดอาหารการกินนี่กินอิหยังเป็นหลัก
ฮะ
อาหารการกิน
กินหยังก็ได้
ขนมก็ยังไงบ่ได้ก็ได้
บ่ได้คาร่ำ
ขนม ขนมก็ยังกินบ่
บ่ได้ ขนมก็กินหยังก็กินได้
กิน บ่ได้ก็กิน
บ่ได้คะลำดอก
บ่
ปลาแดกก็กิน
ที่เขาถ้ากินเนาะ
<laughs> บ่มีแนวกินก็ใจปลาแดกก็กิน
ตัวเองก็กินเลย
ปลาแดกหยังก็กินได้เบิด
บัดมันขาดมานะ
ได้หมด
อ๋อ
บ่ได้เลือกผู้ใดดอก
เรื่องอาบน้ำอิหยังนี่เด้ก็เช็ดเอาบ่
เอาป้าอยู่นี่แหละกิ่งป้าในนอกบ้านนอก
โอ้กิ่งเอาบ่
กิ่งและออกไปพุ่นเลย
เออแม่น
แม่น
ของแห้งนะคนตุ้ย ให้ลูกก็น่า
มันก็สิงอจากอาบน้ำนะแกแข้งแกขามันเจ็บ
คือ
อืม
ที่มันบ่ฮ้อนจังซี่เด้อาบอยู่บ่
บ่
ยังบ่ทันได้อาบมื้อนี้
ไม่อาบอยู่
อ๋อ
ทำจักหน่อยพู้นแหล้วสิอาบ
ก็คือมีพ่อแม่เป็นผู้อัน
อืม
บุรพาที่
มันไม่เห็นโอ้ย
แต่ว่า
พอแล้ว
แล้ว
มื้อนี้บ่ได้เป็นหยังติตั้งเฮ็ดลิ้นนั่นนี่ซื่อๆติตั้งค่ำ
เออตั้งแนวนี้เฮ็ดแนวนี้ก็ได้เฮ็ดแนวนี้ก็ได้
เอ้ย คิดว่ามันง้อเอาบ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังดอกมือตีน
บ่
แต่ว่าอ้วนซื่อๆขยับบ่ได้เจ็บหัวเข่า
ตุ้ยคือ
เออเพิ่นเฮ็ดจัง
หัวขา
เจ็บบ่ได้
ซี่
อืม
เจ็บเอวความ
เจ็บแอว
เจ็บแอวก็เจ็บ
เออ
คือท่าที่เฮานั่งแล้วก็นอนประจำนี่ท่าได้แหน่ท่านี้กับนอนง่ายบ่
ง่ายก็ง่ายบ่ได้นอนทางหนัง
ห้องมาบ่ได้เลย
นอนทางนั่ง
ห้องนั่งละ
แม่นเอาเสื่อเอาหมอนมาใส่
นอนละ
อันคันนอนง่ายนี่มันเป็นจังได
อ๋อ
มัน
มัน
หายใจบ่ออก
สิขับท้องมัน
ถ้าท้องนะ
โอ้
หายใจบ่ได้
นอนยาก
จะแข้งก็บ่ได้
บ่
จักอย่างมีแต่นอนทางหนัง
เจ็บหลัง
นอนคอย
เจ็บแอว เจ็บหัวเข่าเจ็บข้อนำหมู่นี่แหละกินยายามมื้อแลงมาแล้วกินยาเจ็บเส้น
อยาก
ห้อย
สิเจ็บแต่ช่วงใดหรือว่าเจ็บตลอด
ก็คักแค่ว่า ไม่
เจ็บตลอดเลยกินยาแล้วพออยู่
เลย
พอ
อืม
อ๋อ
อยู่นะ
คันบ่กินยามันก็เจ็บ
ยา เจ็บปวด
มันระงับเนาะ
อืม
คือเสื้อผ้านี่ได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่า เสื้อผ้าบ่ค่อยใส่ได้
มันบ่ใช้บ่ได้
บ่ น้อยโพด
<laughs> คันส่ง
อันนี้ก็ยังน้อยบ่นี่
บ่ไง
พอดีอยู่ดอกอันนี้
โอ้ใหญ่
อันนี้เพิ่นสั่งมาแต่
เออ
เพิ่นสั่งมาแต่เวียงน่ะส่งแก๊สหนึ่งน่ะเสื้อแก๊สหนึ่งบ่มีตัวลม
ไสเนาะ
โอ้
มันตัวเดียวนี่แหละ
อันลุงสำนึก
ได้
ตัวเดียว
สั่งมา
ตัวเดียว
นี้ที่ใส่ได้
เออ ตัวเดียวนี่แหละ
อันนี้ อันนี้มันต้อง ขนาดได้เนาะนี่เนาะ
ส่งกันละส่งนี่ก็มันยิบต่อกันสองโตจังยุงได้
อ๋ออันนี้ไปตัด้เอา
โอ
ตัดเอาแม่นแล้วขั้นต้น
ต้องได้
ทำน้อง
น่ะตัดเอายิบต่อกัน
ซื้อผ้าแพรแล้วหยิบเอาได้นี่เนาะ
อืม
แม่น
ซื้อเป็นผ้าห่มนวมๆหั้นน่ะ
เป็นแผลยืดๆมัน
อืม
แล้วหยิบเอาคันเราแทกหอมแอวอิหยังได้นะเราก็หยิบเอาแล้วมันก็สบาย
ยิบสิได้ แม่นแล้ว
เพราะว่าเรา
ไปสั่งนำตลาดตะนี้มันบ่มีแกงกอกมันก็บ่มีเมืองชนก็บ่มี
เออเสื้อก็ต้องได้ตัดเอาไปจักเนาะจั่งซี้ได้
เสื้อก็เสื้อใหญ่ๆพุ่นเก็บมาพี่เก็บมาพอได้นุ่ง
ต้องได้สั่ง
ให้น้องห้อยนะ
อืม
มันบ่ล้มเนาะ
ห้องไห้เด้
เขาให้เนาะ
อืม
หาซื้อคือสิบ่มี
บ่มี
น้ำหนักนี่เพิ่มขึ้นตลอดบ่
ห้องไห้แล้ว
แม่น
เพิ่มยังเพิ่มอยู่แม่นบ่หรือว่า บ่หรือว่าร่างกายนี่ยังอ้วนส่ำนี้มาแต่ใดหรือว่าหรือว่าเพิ่มขึ้น
ก็ว่ากว่าเก่าหรือว่าส่ำเก่าแล้วมันบ่ได้ติดเนาะ
ว่ารู้สึกต่างตาอยู่บ่ว่าเอออ้วนขึ้นจังซี้นะ
ย้านว่าต่างในตา
เขาผู้เห็นนางเฮิงเขามาเห็นเขาก็ว่าอ้วนขึ้นเรื่อยแหล้ว
อืมแต่ว่ามันก็สิค่อยยับขึ้นจักเนาะ
เฮารวมกันก็คือว่าส่ำเก่า
อ๋อ
เวลาเรากินข้าวนี่กินหลายอยู่บ่
บาทหลายบาทน้อยหั้นแหละเถื่อก็กินน้อยหนึ่งเถื่อก็กินหลาย
นอนเดียว
อืมแต่ว่าตั้งอ้วนเนาะ
บ่ได้ ธรรมดา
อืมกินสามคนปกติทั่วไปเลย
อืมแม่น
แม่น
กินซ้ำคาบแม่นบ่
เออ
ซ้ำแล้วบ่จักอดดอกเนาะ <laughs> อยากกำลังก็กิน
อืม
<laughs> ยามมื้อเช้า
คันสิออกกำลังกายก็ออกบ่ได้แล้วเนาะตีงก็บ่ได้
แม่นและติ้งบ่ได้ย่างบ่ได้
อืมนอนกันถือว่านอนในนี้เลย
นอนในนี่แหละ
อืม
นอนนี่แล้ว
พ่อแม่นอนในนี่
เห็นนะ
<laughs> ไปบ่ได้
ยามมันร้อนนี่มันบ่ร้อนแรงขนาดเลยบ่อยู่เทิงนี่
ก็ร้อนนั่นแหละพัดลมสองเครื่อง
นอนแล้ว ห้องเครื่อง
ยามมันร้อน
สองเครื่อง
คือว่าได้ยินเพิ่นว่าเอาพัดลมไอน้ำมาให้แม่นบ่
เออเอามาให้แล้วมันตายมันใช้บ่ได้แล้วเอา
มันตาย
ตายแล้ว
ลบเมื่อแล้วว่าเราสิแปลงสมอย
อ๋อ
โอ้คันพัดลมอายน้ำ
คือของเราใช้อยู่เรือนเด้
อืม
ก็น่าจะได้อยู่
มันเย็นมันเย็นบ่ เย็นกว่าพัดลมทั่วไปบ่
เห็น
เย็นเราเติมน้ำก่อนเด้
เห็นอยู่
อืม
เออ
เติมน้ำก่อนเติมน้ำอันเติมน้ำหายใส่ขวดเด้มันเป็นน้ำก่อนมันเป็น
เขา
เออ
เขาตายฮะ
ตายแล้ว
ของลุงเอามาให้ ของลุงเอิ้นหั้นแล้ว
ได้แล้ว
มันหัดตาย
มาเห็นร้านแล้วก็อีดู เอามาให้ปะมาใส่บ่ได้เฮิงตายซับ <laughs>
ตายทำ
มาแปลงแล้วว่าเอามาแปลงก่อนแล้วว่า
มันร้อนแรงบ่
อืมพัดลมไอน้ำ
สงสัยแป้งบ่ได้แล้วมั้ง
มีแอร์
อืม
อืม
ย้านแปลงบ่ได้หั้นแหละคันแปลงได้
มีแอร์นี่กู
แล้ววันนี้ก็ต้องมีคนอยู่เบิ่งประจำเลยแม่นบ่
แล้วก็เอามา เออก็บ่ได้ปะมันดอกคันว่าพ่อมันหนีมาให้มาหน้ามันก็โทรมา มันก็โทรไปหาพ่อมันอยู่นา
อ๋อ
อืม
อืม
ป้าอยู่นำก็ครัวบ่เป็นแหล้วมันใหญ่ป้าก็บ่มีแรง
ลูกชายเดียวนี่บ่
สาม มีแต่ผู้ชาย
ผู้ลาบ่นี่
ผู้ลาอันนี้
โอ
อื้ม เสื้อแนวมีผู้อ้วนบ่
มันแหละกว่าหมู่ก็อ้วนก็ส่ำป้าส่ำลุงนี่แหละอ้วนก็ได้
โอ้ส่ำนี้
เออไปได้
แสดงว่ากรรมพันธุ์เริ่มที่ลาวนี่เด้นี่เนาะ
อืม
บ่แต่ว่าอันผู้อยู่ต้นโกนหั้นก็แม่นอ้ายบ่
ก็แม่นนั่นแหละอันนั้นก็หลานคือกันอะ
เป็นหยังตุ้ยบ่
ลูกอ้าย ลูกลุง
อันเลาก็ตุ้ยแต่ว่าบ่ถึงขั้นปานนี้เนาะ
เออเราตุ้ยแล้วก็ไปมาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้
อันนั้นแหละแต่ว่า
อืม
บักตัวหนึ่งได้ลูกอีดอมน่ะ
บ่ อ๋อ
บักชุกมันก็อ้วนเด็กชูซีกันมาหายางได้
เออเขาแบบว่าอายุหลาย
อืม
อืม
เขาสูงก็โตเขาอันนั้นเนาะสิว่า
เออ บักอันนี้มันจะเป็นบักตัวนั้นมันจะเป็นรุ่นน้องบักนี้
อืม อืมแต่ว่าแนวกรรมพันธุ์ก็มีผู้อ้วนมาอยู่
แต่ว่า ขอโทษเด้อแต่ว่าเรานี่ก็ปกติดีเนาะ
แม่น
แต่อย่างน้อยยังก็ปกติดี
แม่นก็บ่รู้
โอ้นอนโอ้ คนนอนยาแล้ว
เนาะ
เออ
เป็นหยังก็
มันล่มนะ ไม่น้อยนะ
คนจ่อยบ่
เออย่างก็ล้มตะกี้
ไม่น้อยจอย
น้อยๆจ่อยๆ
เออตะกี้เห็นน้อยๆจ่อยๆย่างก็ล้ม
อ่า
อ้อ
อืม
เราชน
เว้าแจ้งๆเพิ่นจั่งได้ยิน
เออเราชนนะ
รถชนแล้วก็ล้มเลยเป็น
อืม
เป็นเลยอ้วนเลย
อ้วนเลยเขาซักยาให้
เราชน
อืมบางเทื่อก็เป็นน้ำยาก็มีได้แต่ขนาดบางคนใส่สโลมก็ยังอ้วนก็มีเนาะ
จั่งว่าแหล้ว
อืมแต่ว่าสังเกตว่าเราสิขยิบตาตลอดนี่หนังตาปกบ่หรือจั่งใด
เพิ่นเจ็บตา
โอ้เจ็บตาบ่
อืม
เห็นท่าแล้วนี่ ยังทับลาย
ลิ้นซับหลาย
มีซับลายเจ็บตา
โอ้เล่นโทรศัพท์หลายแล้วเจ็บตา
อืม
คงบ่ได้ไปไสเนาะก็เอาโทรศัพท์เป็นหมู่
แม่นหั้น
แต่ว่าบ่ได้ซักและลิ้นตินี่นะ
บ่
คันมันสอดนี่ไปบ่ทันเดะ
งานบายแล้ว
<laughs>
สากเต็มแล้วก็ลิ้น
ต้องยาม
มันสากเป็นนี่
สากก็สาก
จะมาเขาก็
อืม
ฮะ
มาแต่ไส
จะมาใช่
มา
มาแต่โนนสว่าง
อืม
มีส้นแหละ
บ้านเดียวกับจันเวิร์นหั้นแหละ
อืม
อันนั้นเป็นหยังเกาะเป็นนาบาวเป็นหยัง เป็นพี่น้องแบบใด
เป็นลุงทุกคนเอิ้นลุงลูกลุง
เป็นลุงอ๋อ
โอ
อ๋อเราเป็นลูกลุง
้
ลูกลุงลูกเป็นรองก็
อืม
แต่ว่าบ่ฮู้เนาะ
เป็นทุกคนเอิ้นเพิ่นอ้าย
จักโลนี่
อ๋อ
โม่แล้ว
ว่าอยาก200พู้นบ่จักเนาะ
ห้องโลก
จักว่า200พุ่นแหละแต่
แม่นบ่
แต่เฮาน้อยๆหนึ่งก็ยัง50
เออ50แล้วส่ำนี้ก็สิฮอดแล้วเนาะ
ตัวเองนี่75โล
แม่เฒ่าก็ยัง 75
โอ้ฮอดแล้วซะ 200
อืม
บักตัวหนึ่งหันผู้ที่ลอยได้
ผู้หนึ่งลูกหั้นบ่
ลา
โอ้ย
โอ้หลานหั้น
บักชุก
เขาเห็นวะ
ร้อยแต่เขายังได้ไปเป็น
ลูกอีดอมมันเด้ เออ
โอ้ย
อ๋อ
คือสมมุติว่า
เขาเห็นเหรอมันอ้วน
เรากวดนี่นะ
มันอ้วนนะ
บ่ไปกวดอยู่โรงหมอนี่เขากวดหยังกวดเลือดบ่
เขาเห็น
เขาก็สิแทกค่าน้ำตาลอิหยังหั้นติบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
บ่จัก
ค่ะ
มันน้ำตาลนะ
แต่เก่าหันมันไปได้แต่เก่าหันไปกวดหันบ่มีได้บ่หวาน
โอ้บ่มีเบาหวาน
บ่มี
บ่มีเบาหวานบ่มีอิหยังดอก
โอ้ยโอ้ย อยากจะบอก
แต่ว่าก็ตั้งเป็นโรคอ้วนหั้นแหละเนาะโรคอ้วนนี่เขาปัวแนวใดก็ยังบ่รู้
อืมบ่รู้แหล้ว
ส่วนหลายมีแต่คุมอาหารกับออกกำลังกายแต่ว่าอันนี้ไปบ่ได้เลยเดะ
มันตัวอยู่นะ
อืม
อืม
อันนี้ไปบ่
มันตัวนะ
เด้เจ้าเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้บ่เฮ็ดแนวนี้
ได้อยู่ยกแข
มันน่าเห็นแล้ว
<laughs> บ่ได้
น
มันตัวนี้ มันขึ้นบาทเลย
มักเป็นบาดเป็นแผล
มันขึ้น
มักเป็นบาดเป็น
คนอ้วน
บาทเลย
แผล
อืมเนื้อ
โอเค
อ๋อ
โซะ
อืม
เต็มเพลเลย
อืม
บาดแผลนะ
แบบมันเป็นน่ะเต็มมันน้ำแข็งน้ำขามันนี่
อืม คือ
จะมดจะโตจน
อ๋อ
โอ้ย
คืออากาศส่ำนี้นี่เรารู้สึกร้อนอยู่บ่เดี๋ยวนี้หรือธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
อยู่เนาะ
อ๋อ เดือนใดร้อน ร้อนเริ่มร้อนหั้นนะเดือน3นี่ร้อนแล้วบ่หรือเดือน
เดือนห้าบอกเพิ่น
ต้นหา
5มีแต่เดือน5บ่
อืม
เกี่ยวข้าว <laughs> นั่นแหละ
เที่ยวเข้า ฮ้อน
ร้อน
พุยน้ำมาแล้วพุยน้ำในตู้เย็นนั่นแหละ
สงกรานต์เนาะสงกรานต์สงกรานต์ไปเนาะ
อืม
เข้าเขตเดือน3ไปสงกรานต์เดือน
อืมแม่น
3เดือน 4เดือน5ซื่อๆร้อนแรงๆ
อืม ก็พุยน้ำเอาหมดมื้อเลย
มันร้อนแล้วก็พุยพัดลมเป่ามันก็เย็น
อืม อ้อ
เออเอาน้ำโผใส่แล้วก็ให้พัดลมเอาใส่ว่าพัดลม
พุยแล้วพัดลมเป่า
ก็เห็นแบบ
เป่า
ทางเพชรบ่
พัดลมก็สองเครื่องยามร้อนๆน่ะพัดลมทางหลัง
เขาถ่ายกันไหนวะ เขาถ่าย มันเพชรนะ
จันเวิร์นเด้ขาย
ลงเฟซ
มันเมินนะ เขา
แม่น
อืม
จะเห็นดอก
อือฮึเห็นแหละโอ๊ยบักดังๆหนึ่ง <chuckles>
ซะแหม่มมาเด้ ซะแหม่มก็ถ่ายลูกเพชรคือกัน
คันอันน่ะเราอยากได้นี่เราอยากได้หยังนี่เราอยากได้เสื้อผ้าแม่นบ่กับพัดลม
อืม หลายคนอยู่ได้อันนี้
นี่ว่า
ไอน้ำแม่นบ่
ฮะ
เอาบ่พัดลมไอน้ำ
เอาเลย
พัดลมไอน้ำกับเสื้อผ้าแม่นบ่
อ่ะ
แม่นว่าซั่น
อ๋อ
แมน
อยากได้พอได้สู้ว่ายามร้อน
ก็คันสิบอกว่าเสื้อผ้านี่ส่ำใดก็บ่รู้สิว่านั่นน่าจะน้ำหนัก200โลเนาะ
แม่น 200เผื่อไป
แม่น
ใหญ่
เลย 200 200 กว่าประมาณนั้นโลดเนาะ
<laughs> มีแต่ว่าเท่านั้นแหละ อืม
คันอันนี้เรา
เพราะว่าเราก็บ่ทันได้สูง
ประมาณ
คือมันชงนี่กว่าช่องโตยิบต่อกันนี่ชงกันละชงใหญ่สุดได้นี่
พอปานใดเนาะส่วนหลายสิออกทางข้าง เออแล้วก็ส่งเนาะส่งกับเสื้อแล้วก็พัดลมไอน้ำ
แม่น
แนวที่จำเป็นต้องใช้
แมน
เสื้ออันนี้นี่ทรงนี้มีลายโต้อยู่บ่
เออก็พอได้พัดได้ถ่ายอยู่ยิบ
ไม่รู้
หยิบเอา
ต่อกันนี่แหล้ว
นี่เอา
เย็บเอา
ซื้อตัวใหญ่มาแล้วมา
นี่ต่อ
อ๋อ
ยิบต่อกัน
กับเสือเนาะ
โลกเขานี่
เสื้อนี่ต้องนุ่งได้แต่เสื้อยืด
โลกทุบโต๊ะ
ลง YouTube โอ้โหจักกัน YouTube
อันนี้
รู้จักเบิดนั่นแหละลิ้นเลย
โลกทุบ
จะกับเขาไปเบิ้งแหละจังหน่อยนี่มือแรงเออมืออื่นเนาะเอาคลิปลงประมาณนั้น
<laughs>
แม่น
เอาลงไปเลย
สูงนี่หูอ่ยู่บ่สูงเท่าไหร่นี่
นี
สูงมาแล้ว
เอาบ่ได้แทกเบิ่งนะ
สูงอ้ายเขาแล้ว
ก็สูงเติบมาแล้วมันครับมันยืนครับมันหน่อยมัน
คงคนใหญ่เลยเนาะบ่แม่นว่า
แม่นบ่
เพียง
เนาะ
นะ
อืม
แต่ว่าหาเบิ่งแล้วสิ
เห็นว่าจะ ลงทุบมันบ่
แม่น
เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
เราเห็น
เห็นส่องบ่
เห็นช่องก็เห็น
เห็นช่องอยู่โอ้ติดตามอยู่บ่
มันเป็นเหรอ
<laughs> มืออื่นก็เห็นตัวเองแล้วมืออื่นนี่เขาไปเบิ่งเด้อ
เออ
มันเป็นนะ
เห็น
ติดตามนะ
ทำไมมันก็มาถ่ายลง YouTube คือ
ติดตามอยู่
เออก็หลายคน
กัน
อืม
อยู่เด้มาอันเพิ่นก็ว่าไปแหน่ว่าไปถ่ายแล้วแหน่
แม่น
คือเขาเมซี่ก็อัน
เผื่อ แม่นหลายคนบอกอยู่
นี้ได้เพิ่นก็เอา
เออ
เผื่อยันว่าอยากได้เสื้อผ้าเสื้อหยังหั้นนะ
เออเพิ่นหามาให้แต่เวียงก็เพราะมันบ่ล้ม
หาแล้ว
อืม
ชงก็พอดีแต่พอกับอ้าย
นี่มัด
มันน้อย
ก็สูงยังได้
<laughs> เฮ็ดได้ซะเนาะ
ห่วย คันนั้นส่ำนี้เฮาสิว่าเท่าใดนี่
อัน
ยังบ่ล้ม
ฝ่ามือเฮาบ่ลมเด้นี่
อือ
อันโอ้กระปุ้ยน่ะก็น้อยเนาะ
กระพุ้ยยังน้อย
กระปุ้ยก็ยังน้อย
กระพุ้ย
กระพุ้ยเขียวน่ะ
โอ้ซ้ำกระพุ้ยนี่ซ้ำเราอยู่เด้
น้อยแล้ว
กระปุ้ย200ลิตรได้บ่น้อย
โอ้ใหญ่โพด
ใหญ่
200 ลิตรมันใหญ่นะ
บ่มีเสือกพางเนาะมีบ่เสือกพาง
ใหญ่บ่
มีนะเสือกหามึงดูของอ่ะ
แถกอ้อมเรา เฮาแถกเบิ่งลวงหอบพุ่นนะ
ยักอยู่ในสายเสื้อผ้า
เสือกหยังก็ได้ที่อัน
คือว่าเสือกผ้าเฮาก็มีไว้นะจ๊ะ
โอบ โอบหนึ่งได้บ่โอบหนึ่ง
บ่ได้ อบหนึ่งบ่ได้
บ่ได้บ่แค้นผู้ใหญ่
เอ้ากับผู้บ่แม่นผู้ใหญ่ว่าซั่นนี่
อืมก็ใหญ่สุดนั่นแหละ
ครับโต๊ะมันใหญ่แขนมันก็ใหญ่เนาะ
เอาซ้ำ
อืม
200กระปุ้ย200บ่ซ้ำบ่ หรือมันใหญ่โพดบ่
โอ้
ใหญ่เลย
ยอยากเลย
<laughs>
โอ้นางคันนางทานี่นะบ่ลอยบ่
บ่แล้วนั่งอยู่หมดมื้อ
โอ้
นั่งอยู่มันมือ
แนวนี้
นั่งเป็น
ก็นางทานี่นางหมดทานี่เลย
กลางคืนก็นั่งอยู่แนวนี้
นอนกันเอาเสือนอนนั่นแหละถึงมันนอน
นั่ง
โอ้แต่ว่าอันนี้นี่
เอานกขึ้น
เราบ่
เบิ้
นกแคน
เจ็บก้นบ่นี่
งแคน
เอาแถกสวมท้องเลยโหลดเฮาจังสิฮู้ความ
แม่น
อืมแทกท้องมันนี่ท้องบ่มันใหญ่เนาะบ่มันขับนี่นี่แหละ
บ่ว่าเขา โหลดคุณค่าบ่
มันห้ามมันเลย
โหลดค่าบ่ก็ล่ะ
มันขยายล็อก
นี่แหละ
โหลดคุณค่าบ่
ถ้าแล้วมันถึงจอด
เข้าก่อน
เบิ่งเพียงได้ค่ะ
แล้วเพิ่นไปเข้าเฮือนขึ้นบ่ นี่แหละนี่เพียงนี่นะนี่เด็กนี่
พุ่นเพียงพุ่
อันแทกแต่นี่บ่
คือบ่แทกให้มันชุดเสือก
นพุ่นเพียงพุ่น
สุดเสือกได้
โลด
พุ่นเออเสือกพุ่นเออ
โอ้สุดเสือกเพียงใด
นี่เด้เด้เด้
เพียงพุ่นตัดไว้ตัดไว้
เบิ่งเฮานี่แมตร50นี่
ประมาณ2เมตร
ป้า2เมตร ประมาณเมตรหนึงซะ
เออ
เนาะอันนี้เฮาเมตร50โอ้ประมาณหอ2เมตรป่ะนี่
เอาซ่องอะไรแหละสำคัญ
อ่ะประมาณ2เมตรล่วงหอประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ จังสิพอดีแล้ว
ประมาณเมตรหนึ่งป้ากระเติบนึงเนาะเมตรหนึ่ง
ว่าไงฮะ
ก็แม่น
ก็บ่ฮอดดอก
เมตรหนึ่งเราก็ต้องเผื่อไปเผื่อบ่ขับอีกเด้เนาะ
เออก็คือว่าและอ้อมแนวนี้เนาะ
เอออ้อมและเนี่ยฮะ
เอออ้อม
ออบโต
อ้อมท้องแล้ว
ประมาณ 100 180 หา2เมตร อ้อมแทกอ้อม
เผื่อเด้เผื่อบ่ให้มันขับอีกเด้
อืม เอาแม่นได้เนาะ
เอออันนี้เราแทกจ้ำๆเลย
แม่น2 เมตรเมตรหนึ่งหั้นแหละถือละ
เออ พี่เล่มาเลิงพี่เล่เนาะจังสิ
เออ
แม่น
นุ่งได้สมมุติว่าเสื้อก็เลิงพี่เล่
เราจังสิอยู่สบายนะคันขับหลายก็อึดอัดอยู่ยาก
แม่น
อืม
คันขับน่ะมันนุ่งบ่ได้มันหมุนมา
โอ้โห
อืม
โอ้โห
YouTube
โอ้
เพิ่นก็ถือว่า ต้นนี้แหละพี่น้องโรคคนอ้วนหั้นนะ ก็เพิ่นอยากได้เสื้อผ้าเนาะกับอันน่ะ
พัดลมแม่น้ำ
พัดลมไอน้ำสองอย่างนี้ ส่วนเรื่องการรักษาเรื่องไปหาหมอนี่ก็ถือว่าตอนนี้ยังบ่สะดวก เราก็เอาไปบ่ได้เดะนี่
แม่น
เมื่อไหร่
บ่ได้สิ
ให้มันได้
สิเอาลงรถจั่งใดแต่เอาลงเรือนบ่ได้เนี่ยมันต้องมีอันอยู่อันนั้นใหญ่ๆ
ลงเรือนบ่ได้
มันคัดเลย
อันเจ็บนำอันนี้มันย่อมันบ่ได้
โยมบ่ได้
โจมบ่ได้ อืม สำหรับผู้ใดที่ว่าอยาก ช่วยเหลือเป็นเสื้อผ้า ก็มีบ่มีคนส่งบ่
มองนี่
เขาส่งมาแล้วแต่เวียง
ก็ โอ้ก็ไปเอาอยู่เมืองเราคือเก่าแม่นบ่
เออเอาในเมืองชนนี่
เอาในเมืองชลอยู่ติพี่น้องคันผู้ใดเนาะที่ว่าอยากช่วยเป็นเสื้อผ้าหรือว่าอยากช่วยเป็นพัดลมไอน้ำนะพี่น้องก็สามารถ ส่งมาทางทิพย์ก็ได้เนาะเสื้อผ้าหั้นนะ
ติดต่อผ่านทีมงานก็ได้
ติดต่อผ่านทีมงานก็ได้เพราะว่าบ้านทิพย์กับบ้านเรานี่แม่นห่างกันประมาณ7โลนี่แหละ ที่ว่าอยู่ในขอบเขตบ้านเดียวกันนี่
เอองานมัน
เพราะว่าแถวนี้เพิ่นจะบ่มีคนส่ง
บ่
บ่มีแล้วไก่
เพิ่นจะไปเอาอยู่บ้านทิพย์ คนส่งหั้นนะ
ที่งานนี่ที่งาน
เนาะ
ทีมงาน Thip Channel
ทีมงาน Thip Channel
โอ้ไร
หลายคนทีมงานนะเป็น10พุ่น
โอ้โห
ผู้สาวหลายเด้
บ่
<laughs>
โอ้หน้าไม่ขนาดเลย
เออนะไม่ อันเว้าถึงว่าเอาผู้สาวหั้นติมา
เอาบ่
มาเด้อมาเด้อ
อืม
มาหายเอานี่
เท่าไหร่อันแน่
มาโหลด
มาถ่ายอันนี้ชื่อเสือใหญ่มาให้
เอา
อ่า
ผู้บ่าวเลยแน่
เนาะ ก็สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากช่วยเพิ่นก็สามารถที่จะมาหาเพิ่นก็ได้เนาะหรือว่าอยากฝากเครื่องของมาให้เพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอติดต่อมาได้
มาเลยเด้อ
โดยมาก็ได้เนาะเพิ่นว่ามาก็ได้ สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็
มาโหมา
โดยสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี